สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซาร่าแจงแล้วภาพอัลตราซาวด์ปลอมแค่ April Fool's Day ตอบปมแชทวาดิมเรียกว่ายังเป็นประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่องสำหรับข่าวคราวระหว่างซาร่า คาซิงกินีและไมค์ พิรัชต์และมีคลิปเสียงทั้งคู่ตอนทะเลาะกันปล่อยออกมาและมีการพูดถึงภาพอัลตราซาวด์ปลอมนอกจากนี้ยังมีแชทที่อ้างว่าเป็นวาดิมแฟนของซาร่าบอกว่าความจริงเลิกกันแล้วซึ่งขัดแย้งกับที่ฝ่ายหญิงแถลงก่อนหน้านี้ด้วยล่าสุดวันที่ 9 ตุลาคม 2563 ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ได้มีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าซาร่าเปิดใจว่าเรื่องไม่ถอนคำร้องก็แล้วแต่อีกฝ่ายแต่อยากให้เขาใช้จิตสำนึกของความเป็นพ่อเรื่องคลิปเสียงยืนยันว่าอัดไว้เองแต่ไม่ได้ปล่อยเพราะปล่อยไปก็ไม่ได้เป็นผลดีกับตนเองสักเท่าไหร่เรื่องภาพอัลตราซาวด์ปลอมที่พูดถึงในคลิปเสียงซาร่า คาซิงกินีตอบว่ามันเป็น April Fool's Day เป็นสิ่งที่เราโพสต์เล่นๆจริงๆลืมไปแล้วเพราะมันนานมากแล้วส่วนในคลิปเสียงเรางงว่าคืออะไรอัลตราซาวด์ปลอมเลยบอกไปว่าเราท้องแม็กซ์เวลล์จริงๆเราท้องจริงๆความเป็นจริงคือในชีวิตเรามีลูกแค่2คนเท่านั้นคือน้องแม็กซ์เวลล์และน้องเอมิลี่เพราะฉะนั้นจะจริงจะเท็จคือเราท้องจริงๆไม่มีประโยชน์อะไรกับเราที่เอาอัลตราซาวด์ปลอมมาทำอะไรวันที่โพสต์ตอนนั้นท้องน้องแม็กซ์เวลล์แล้วเห็นจากรูปคือ 2014 ตอนนั้นท้องแล้วที่โพสต์คือเอาของเซเรน่ามาเขาลงเหมือนกันเราเลยไปเอามาลงแล้วเล่นด้วยเรื่องแชทวาดิมที่เหมือนหนังคนละม้วนกับแถลงของซาร่านั้นซาร่ายืนยันว่าความสัมพันธ์กับวาดิมยังเหมือนเดิมถึงแม้ไม่ได้ follow กันใน IG หลักเพราะเราไม่อยากให้คนไปรบกวนอะไรเขาในช่วงที่เป็นข่าวทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ก็มีคนทักเขาไปเยอะเขาก็ถามว่าต้องทำตัวแบบไหนก็บอกเขาไปว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องไปตอบโต้ใครหรอกตอบโต้ไปก็ไม่น่าจะเกิดอะไรที่ดีขึ้นเรื่องตรวจ DNA ลูกวาดิมไม่เคยพูดเราเคยถามเขาว่าอยากตรวจไหมเขาบอกว่าทำไมเขาต้องทำอะไรแบบนั้นด้วยในเมื่อลูกเขาตอนท้องก็อยู่ด้วยกันเขารับรู้แต่แรกอยู่แล้วและเราก็ plan แต่งงานกันตั้งแต่ตอนนั้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก .com ขอบคุณครับ